ครับก็ขอสวัสดีนะสำหรับ การชมตะกร้อในค่ำคืนวันพุธที่ 19 นะฮะ บอลน้อยนะ บอลน้อยกับ แม็ก กับใคร
แม็กน็อต
แม็กน็อตนะ ในเหลี่ยม
มาหัวเจ้าบ้านนี้ตีท่านรถไฟ
เหลี่ยมอะไรก่อน อันนี้เหลี่ยมอะไร
บอลน้อยหลังเท้าต่อ2-1
หลังเท้าล้วนๆ นะฮะ หลังเท้าล้วนๆนะครับ
บอลน้อยต่อ2-1
ต่อ 2-1 บอลต่อ 2-1 นะหลังเท้าล้วนๆ บอลนะบอลขอนแก่นนะ เจอกับ น็อตแม็กนะ คลอง8นะฮะจาก ค่ายเสียเจิมนะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะก็กดไลค์กดแชร์ไปนะแชร์ไปแบ่งปันเพื่อนฝูงนะ ใน กลุ่มตะกร้อสายเดิมพันนะ ขอบคุณสำหรับสนามไก่ชนบ้านไผ่นะที่สนับสนุนในการถ่ายทอดสดในครั้งนี้นะ สวัสดีครับศรีเมืองขอนครับเอกรินครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะที่เข้ามาแล้วนะโชคดีโชคดีสวัสดีครับ เข้ามาแล้วก็ขอความกรุณากดแชร์ไปให้ด้วยนะแบ่งปันเพื่อนได้รับชมกันนะ โอเคครับ
เห็นไผ ไอ้ลั่น
ตอนนี้ยังราคาเสมอเสมออยู่นะ
เห็นไผ ฮะ
สวัสดีครับ ปานุพงษ์หนองเหล็กครับสวัสดีครับ เริ่มเกมครับบอลส่งลูกเข้าไปโยงไปนะ น็อตเปิดแตก นะครับ แต่เป็นของบอลขอนแก่นนะ
นี่อย่างนี้ไปหาเงินไปอย่างนี้มาเป่าอย่างนี้เนี่ยย่าบัตรมันเป่าให้
เดี๋ยวมื้อนี้พาไปกินนั่น คาเฟ่ลาบ
1-0แล้วนะ ต้นเกมนะ
เพราะว่าลูกเนี่ยมันไปเห็นไปซื้อ
บอลพยายาม จะชงนะยกไปให้น็อตนะฮะ ยกลูกสูงๆไปให้น็อตน็อตเปิดแตกนะในลูกแรก แต้มแรกนะครับแต้มที่สองดูบอลจะ ส่งไปให้ใครนะ ตามเส้นนะ ยกห่าง
เมื่อวานเหรอ ตัวใคร เริ่มไปเนี่ยเริ่มไป
เจ้ายันได้ดีแล้วจะพานมาทำกี่
เริ่มแล้วบ้านเนี่ย
เป็นแต้มครับ
วันนั้นขายยาไปเด็กหน่อย
อ้าว 1-0 นะแต้มแรกไม่นับ โทษทีนะ ลูกออก ก็ขอสวัสดีนะสำหรับ130ท่านที่เข้ามาชมนะเข้ามาแล้วก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์ไปนะ บอลส่งนะ0-1ครับ ลูกดีฮะ สวัสดีอามน้อยสวัสดี เงินไหลกองทองไหลมานะ โอเคครับ โอ้ยก พลาดนะ2-0นะ น็อตเสิร์ฟมาหยอดมายังได้อยู่นะ
มือรับมือรับมือรับ เอารถมือถึก
จานโยเริ่มงงแล้ว สวัสดีพงษ์นรินทร์สวัสดีทีมงานพม่านะ ลูกออกครับลูกนี้ น่าเสียดายมากครับ เอาละครับมีราคาต่อแล้วครับ ฝั่งเสิร์ฟ ฝั่งโน้นนะขอราคา53นะ กล้องถ่ายเต็มสนามนะสุดแล้วนะ ถือว่าเต็มสนามไม่เห็นเสิร์ฟฝั่งบอลน้อยนะ มันสุดที่ ที่นั่งนะ ขยับกล้องไม่ได้ฮะ ซูม เอาสุดแล้วนะ
มีรายการแน่นอน
ดูนะครับว่าจะกินยากไม่ยากฮะ ต้องดูกัน ที่แต้มสุดท้ายเท่านั้นนะในการแข่งขันนะไม่ใช่ดูกันที่เริ่มเกมนะ
แบ่งลงตัวกันได้แล้วครับแบ่งเงินกันได้เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
ปล่อยม้าแล้วครับปล่อยเริ่มปล่อยม้าครับ บางดีได้ทุนบางน้องด้วยดีได้อย่าให้มันไปถึงเรียบ
บอกมันลบเยอะ บอกมันลบเยอะ
3-1ครับ
ผู้เฒ่าเนี่ย
สวัสดีสุริยาเกิดผิวดี4-1ครับ แต่ราคาฝั่งนี้ยังเป็นต่ออยู่นะ พลาดครับลูกนี้บอลน้อยพลาดนะ5-1แล้ว หันมาทางขวา ในหน้าจอของผมเต็มสนามแล้วนะ ถ่ายเต็มสนามนะลองเข้าใหม่นะลองเข้าใหม่ เพราะว่าในการถ่ายทอดเต็มสนามพอดีแล้วนะ
กูเล่นฟังต้องถาม
เต็มไหมครับ หน้าจอผมมันเต็มสนามแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะขยับได้แล้วนะฮะ ลองเข้าใหม่ฮะลองเข้าใหม่ บอลน้อยยกเข้าไป ไม่เหลือครับลูกนี้ยังไงก็รับยากครับถ้าชงเข้าไปได้อย่างนี้
ปักหมุดให้แน่คอมเมนต์ขึ้นไป คอมเมนต์ขึ้นไป
ก็ขอขอบคุณนะสนามคัดไก่บ้านหลักนะที่ให้การสนับสนุนในการถ่ายทอดในครั้งนี้นะ ไก่ชนมีตำหนินะคัดมานะ โอเคน็อตยกเข้าอย่างนี้รอดยากครับ เป็นยังไงบ้างครับ สนามตอนนี้ตรงหรือไม่ตรง แต่ในหน้าจอผมมันตรงแล้วนะ ไม่สามารถที่ โอเคครับ ยกไป ยกอย่างนี้พลาดยากครับ
นี่สวยมากเลย
บอลส่งนะ
ครับเพราะว่าผมต้องเอาใจนะ
แม็กยกห่างครับ ไม่อยู่ครับ บอลขยับเข้าไปช้านิดนึงนะลูกนี้ น็อตจะเป็นฝ่ายส่งมานะ
เคยเห็นเขาเฮ็ด ผมก็ต้องเฮ็ดขึ้นนะ
เสิร์ฟไม่ผ่านนะ หล้นครับลูกนี้กินง่ายครับ ไม่เหลือครับ ลูกล้นมาแบบนี้นะ ถ้าบอลขยับเข้าทันแบบนี้ยังไงก็รอดยากนะ ชงแบบนิ่มๆฮะ
เอาไปคนละเจ้าไป220กับ208
โยงไปด้านหลังนะ ข้ามมาอีกแล้วไม่เหลือครับลูกนี้
เดี๋ยวมาจักกัน
รอดยากครับ เริ่มแล้วครับ บอลพยายามที่จะโยงให้ยกนะฮะ โยงไป ไม่ทันครับ บอลลูกนี้ขยับเข้าใช้นิดเดียวนะฮะ
เป็นอย่างเหรอลงสนามนี่ ผู้เฒ่านี่กูมากมัก
เดี๋ยวเตะกันมาดิ
เอานี่เล่นเป็นอะไรจ้ะ
เอาแดงครับแดงเดียวกันบ่ล่ะ บ่ล่ะ
บ่แดงของแดงกูต่อเลย
ออกครับ
ออกเยอะ
ลูกนี้ออกเยอะนะ
มานี่มานี่มานี่
3-5นะ ถ้ายกเข้ามาแบบนี้ก็รอดยากแล้วครับ บอลพยายามที่จะ โยงไปให้ทางแม็กนะฮะ
คู่ต่อไปแพ้ฟรีนะพี่หม่ำ
ครับสำหรับคู่ต่อไปนะสำหรับท่านใดที่ติดตามชมอยู่นะ แผลฟรี บะขาม สำหรับท่านใดที่รอชมนะได้ชมแน่นอนนะ ตอนนี้ ฝนฟ้าอากาศก็เป็นใจแล้วนะ หยุดตกแล้ว สกอร์อยู่ที่3-6
นี่ฮะ
อ้าว
อ้าวบ่แม่นครับ
อ้าว ขานแต้มแล้วนะ กรรมการขานแต้มแล้วนะ
แต่ก็บ่เบิ่งแผลเนาะ
กรรมการขานแต้มแล้วนะ เป็นแต้มของฝั่งบอลนะงงนะฝั่งนู้นงงน็อตงง น็อตงงในจังหวะจุดพลุนะ
เอาไม่อีกเอาไม่อีก เออเอาไม่อีกเอาไม่อีก
4-6ครับ
เออเอาไม่อีก
อ้าว อยู่ไม่อยู่นะโอ้โห เกือบได้ผลนะในการจุดพลุ ของน้องบอลนะ ดูนะดูน็อต จะเสิร์ฟแบบไหนอ๋อเสิร์ฟมาแบบนี้แกะ ง่ายๆเตะ ไม่อ้อมไหมอ้อมครับ บอลพลาดเองครับลูกนี้ เป็นแต้มของฝั่งน็อตแม็กครับ ขอบคุณสำหรับ270ท่านที่เข้ามารับชมนะ เข้ามาแล้วก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์ไปนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้การถ่ายทอดสดในครั้งนี้นะดูบอลยกลูกนี้ ลงครับ ตามไม่ทันนะ ฮะออกใช่ไหม แต่ข้อออกไงตะกี้ พอดีผมไม่ได้ดูนะ บอล จุดพลุไปอีกแล้วนะครับ รอนาน ไม่ทันโอ้ยังทันนะ ยังทันโอ้โห เกือบได้ผลนะเกือบได้ผลนะจุดพลุอย่างเดียวนะจังหวะนี้ หยอดนะฮะน็อตเสิร์ฟหยอด อย่างนี้ไม่เหลือ
อยู่ในโดมมันเห็นบ่ได้บ่อายมัน เตี้ย เจ็ดพูนะ แต่นี่ดีอยู่ในโดมมันเตะบ่ได้ ลูกกูมันอยู่เทิงเตะราคา
บอลส่งจะจุดพลุอีกครั้ง จุดพลุอีกครั้งหนึ่งอะหายครับ โดนกรรมการนู่นนะ จุดพลาดครับครั้งนี้
บอลใส่ไอ้เสื้อเขียว
น็อตเสิร์ฟมา ห่างครับ
แตกแล้ว
นิ่มๆครับลูกนี้รอดยากครับจังหวะนี้บอลจะพลาดน้อยมากนะถ้ายกเข้าไปในจังหวะนี้ได้นะ ขอบคุณนะสำหรับที่ท่านใดที่กดแชร์นะกดไลค์กดแชร์มานะฮะ
เดี๋ยวมีเรื่องบัตรมวยไปเหี่ยวจักเสีย ใส่แพมเพิร์ดใส่แพมเพิร์ดบัตรสันดาน เหี่ยวกับบ่เหี่ยว บ่แล้วมีแพมเพิร์ดเอาของหลานมาใส่
บอลจะส่งแบบไหนนะจะจุดอีกหรือเปล่าหรือจะเสิร์ฟ เสิร์ฟธรรมดาไปหา โอ้แม็กลูกนี้กระโดดหลบเลยนะ จับจังหวะได้ว่าออกแน่นอนนะ
น่าเกิดแล้วบอล
ยกเข้าไปหน้าเน็ตอย่างนี้รอดยากบิดตัวเตะจังหวะนี้นะ มีบอลขอนแก่นนะที่ทำได้นะหันหน้าเข้าเน็ตแล้วก็บิดตัวเตะแบบนี้นะ น้อยคนนะที่จะทำในจังหวะแบบนี้นะ ดูบอลจะส่งแบบจุดพลุหรือไม่จุดพลุนะถ้าทางจะจุดนะฮะ ไม่จุดนะเสิร์ฟเข้าหาแม็กอยู่ฮะโอ้โหอยู่แบบห่างๆตามไม่ทันนะ ขอบคุณนะสำหรับที่เข้ามารับชมสำหรับ 430 ท่านที่เข้ามารับชมในจังหวะนี้นะ พลาดครับลูกนี้ยกต่ำ กระโดดช้าด้วยนะลูกนี้
ของดิ่งไปเลยดิ่งไปดิ่งออกไปทางขวาน่ะ
ช้านิดนึง
8-4 ครับ ราคาตอนนี้ยังนิ่งๆนะ ซันแบ็กพลาดครับเข้าเหลี่ยมไฟพอดีฮะลูกนี้
เอาเสิร์ฟต่อ 5-4 แล้ว
บอลไม่ต้องเร่ง
เสิร์ฟต่อ 5-4
9-4 ครับ 9-4พร้อมเสิร์ฟครับ น็อตเสิร์ฟมา ง่ายๆครับ ยก พลาด ยังไง ยังอยู่อีก บิดตัวเตะลูกนี้พลาดยาก ตะโกนออกมาครั้งหนึ่งสำหรับน้องบอล
ไฟพี่แดงกับเยอะ
ยังถามราคาเสมออยู่นะตอนนี้ ใครจะต่อใครเสมอนะ
สกุล
จุดพลุ
มันต้องเอา
ห่างครับ
แดงเอส
เขาเก็บได้หลักหมื่นเขาเก็บได้หลักร้อย มันเร็วไม่ได้กัน ไม่ได้กันเนี่ยราคาเลย
9-4ครับ น็อตเสิร์ฟมา บอลยกเข้าหน้าทันไหมทันครับลูกนี้เร็วมากนะถือว่าเร็วมากเลยสำหรับน้องบอลในแต้มนี้ ป้องกันแต้มไว้ได้นะ ยังเป็น4-9อยู่นะ
บ่ได้บ่ต้องกลับมาติดความอีกบ่ต้องมานั่นตีอีกดูให้มันได้จนมันได้หมดละ ได้นะ
จุดพลุไป ยังไง เฮ้ยหลุดเองครับลูกนี้ลูกสองหลุดนะลูกมันหมุนนะ เป็นแต้มของบอลน้อยนะ บอลน้อยขอนแก่นนะ ได้แต้มตามมาที่5-9โค้ชสั่งบอกว่าเหมือนเดิมครับจุดพลุออกข้างครับ
เขาทำได้ ล็อกไว้ก่อน
ยังจูนเหลี่ยมไม่ได้ฮะ สำหรับน้องบอล นั่นแหละ
มือเสิร์ฟมือเสิร์ฟ
บอลนี้ เสียจังหวะนะในการยกลูกที่สอง
มือรับมือรับ
โค้ชก็ไป
รับต่อ 54
บอกนะว่าจะทำยังไงนะแก้เกมแบบไหนนะแต้มตามอยู่นะ4-9ครับ ไม่จุดครับ ครั้งนี้ไม่จุด อ้าวพลาดครับ6-9แล้ว6-9ครับ6-9ครับ ลงเส้นฮะ น็อตหลงเองฮะลูกนี้7-9แล้วนะครับตอนนี้ พยายามจะเสิร์ฟที่หลากหลายนะ เสิร์ฟไปร้องไปนะ เสิร์ฟพลาดแล้วก็ร้องนิดนึงนะ เพื่อระบายอารมณ์ของตัวเองนะสำหรับบอลน้อย ขอบคุณนะสำหรับการกดไลค์มานะ ขอบคุณสำหรับ500ท่านที่เข้ามารับชมในตอนนี้นะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วขอความกรุณากดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะ บอลยก ลูกสองยกเข้าไปบิดตัวเตะรอดยากครับแบบนี้ เสียงตบมือเกลียวนะครับข้างสนามในจังหวะนี้ของบอลน้อยนะ สุดยอดจริงๆนะในจังหวะหันหน้าเข้าเน็ตแล้วบิดตัวเตะแบบนี้หาคนทำได้ยากนะจุดพลุไปอีกแล้วนะครับ ลูกออกครับ
ขอแต่มันในโลกในกรอบมันมีผลเหมือน
เป็นผลนะการจุดพลุเป็นผลนะ เปิดลูกแรกยังไงก็ หมุนหนีแน่นอนนะปั่นไซ โด่งขึ้นไปนะ
เอามีคนเอาเบียร์อีกไปนี่เหรอ
โค้ชสั่งให้จุดพลุอีกครั้งหนึ่งดูนะฮะว่าจุดพลุแล้วมันจะเป็นยังไงจุดพลุขึ้นไปหายครับใครจะรับ ยังอยู่ยังนิ่งครับลูกนี้นิ่งมาก อยู่ครับบอลรับลูกนี้ได้บิดตัวเตะยังไงก็ไม่เหลือครับจังหวะนี้นะจังหวะนี้หาคนทำได้ยากนะนอกจากบอลน้อยขอนแก่นนะ เสียงตบมือเกลียวเหมือนเดิมนะ จุดพลุอันนี้ ลงเส้นพอดีอ้าว เฉียดเน็ตลงนะ โอ้โหจุดพลุลูกนี้เฉียดเน็ตลงนะ ขอบคุณสำหรับ520ท่านที่เข้ามารับชมนะ ยังจุดต่อนะโค้ชสั่งให้จุดพลุต่อนะ ขึ้นไป หายข้างบนหายลงมาเจอไฟถึงจะเห็นลูกนะ จุดขึ้นไปสูงอีกแล้วนะ หาย เด้งแน่นอนนะ ล้นมา ไม่เตะบิดตัวรอดยากครับ
เอวอ่อน
หาคนเตะแบบนี้ยากนะ
ใช่ก็คนบ่มีกระดูกเลย
11-9 อยู่ นิ่งๆยกเข้าไปลูกสองยกยังไงบิดตัวเตะเหมือนเดิมไม่เหลือครับ ถ้ายกครั้งนี้หันหน้าเข้าเน็ตบิดตัวเตะอย่างเดียวนะสำหรับบอลน้อยขอนแก่นนะ หาคนทำแบบนี้ยากจริงๆนะฮะ สำหรับวงการตะกร้อนะ มีบอลน้อยที่ทำลูกแบบนี้ให้ท่านได้ชมนะ ลูกเดียวเกมนะ จุดพลุไปหายไม่หาย หายตามทันไหม โอ้ยังแก้ไขได้นะสำหรับลูกเกมไม่เกมนะยังสู้กันต่อไปนะสำหรับ เซตนี้โอเค ดูน็อตจะเสิร์ฟแบบไหนนะ9-12 นะ ยกไปข้างหน้าบิดตัวเตะเหมือนเดิม รอดยากครับ จุดอีกนะ โค้ชสั่งให้จุดพลุ สูงเป็นสูงนะ สูงมากด้วยลูกนี้ กล้องตามไม่ทันนะกล้องไม่ได้ตามแล้วสูงเกิน ยังอยู่นะยังไม่เกมยังไม่จบเกมนะยังได้ลุ้นกันต่อไปนะ
มันล็อกนี่
ยกเข้าไปนะครับยกหน้าบิดตัวเตะเหมือนเดิมรอดยากครับ
นักพากย์กันแน่นอนใช่ไหม
ดูนะครับ โค้ชสั่ง คาดว่าจะ ไล่เส้นนะลูกนี้ แน่นอนไล่เส้นนะน็อตยกเข้ามายังครับ ไม่เกมยังอยู่ ออกครับ เกมครับจบเกมที่สกอร์ 13-9 นะขอบคุณสำหรับท่านใดที่กดแชร์แล้วก็เข้ามารับชมในครั้งนี้นะครับขอ ตัดคลิป ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะฮะ ดูคลิปต่อไปนะฮะว่าเหลี่ยมไหนนะ สำหรับทีมบากขามก็เข้ามาแล้วนะสำหรับท่านใดที่กำลังรอชมอยู่นะแต่คลิปนี้ผมขอตัดคลิปก่อนนะฮะ